นะ
ทำนั่น
อ๋อ
คนเมียเฮียน
อันนี้อูว่า
หนูดาวโอเคอยู่แม่นบ่ค่ะ
จ้า
หนูดาวคือสิสวยกว่า
ก็บ่สวยเท่าแม่หญิงแล้ว
อันนี้สวยซ้ำแม่หญิงแล้วนั่นน่ะเออสวัสดีครับสวัสดีครับ
น้องนาริตะ สวัสดีค่ะ
นั่งนี่นั่ง
สวัสดีค่ะ หญิงแสงทองฟินแลนด์นะคะ แล้วก็
ค่ะสวัสดีค่ะน้องดาวแสงทองฟินแลนด์ค่ะ
ค่ะวันนี้ก็ได้คู่แท้ค่ะวันนี้มาเต้นคู่กันอันนี้ตัวจริงค่ะ เพราะว่าป้าอูเพิ่นมาเต้นเป็นหมู่ก่อนเพราะว่าน้องบ่ทันได้ครบ14มื้อนะคะ สวยบ่ค่ะ <laughs> ฝากติดตามช่องน้องนำเด้อค่ะช่องน้องเพิ่งเปิดนะคะล่าสุดนี้นะคะมื้อนี้ก็เลยมาซ้อมเต้นนะคะ เพราะว่าบอสเพิ่นเรียกเขามาด่วนนะคะว่าให้ซ้อมเพราะว่าน้องครบ14มื้อแล้วนะคะแล้วก็เลยมื้อนี้ก็เลยคิดว่ามาซ้อมกันจะข้าวหนึงก่อนเพื่อว่าจะทบทวนท่าที่เต้นไปรอบที่แล้วค่ะจื้อบ่ได้วันใดดอกค่ะ แต่ก็มาทบทวนการซ้อมพ่นเพราะว่าหนูดาวก็เคยเต้นอยู่เนอกจากแม่นบ่ค่ะ
ก็เคยเต้นจ้ะ
เป็นหางเครื่องเก่าก็แพรวพราวอยู่
จำท่าได้ก็บ่ค่อยอันนี้ปานใด
ป่าหญิงแฮงลืมแล้วค่ะ ถ้าเดือน รอบที่แล้วนะคะ รอบที่17นะคะ รอบที่18นี่ก็ อยากให้มันดีขึ้นค่ะ ก็เลยฟาวมาซ้อมกันนิดนึงค่ะมาทบทวนกันว่าเขาค้ากันบ่นะคะ มาลองเบิ่งค่ะว่าเป็นจังได สู้ๆนะคะเนาะ
สู้ๆค่ะ
เพิ่นสวยอยู่ค่ะเบิ่งความสวยเพิ่นก่อน โอเค
หนูดาว สู้ๆ
สู้ๆค่ะสู้ๆค่ะ
สู้ๆค่ะ
สองสามสี่ ห้า
หนึ่ง
หนึ่งสองสาม
แล้วก็หนึ่ง
สองสาม หนึ่งสอง
สอง สาม
สาม แล้วก็ยกแขนหนึ่งสองสามสี่เอ้ยเทื่อที่สี่บ่ได้เฮ็ดบ่ได้ยกแขนเนาะหนึ่ง
บ่เฮ็ดจ้าหนึ่ง สอง
สองสามสี่แล้วก็
ห้า
ห้าไป
ค่ะ แล้วก็
แล้วก็
นี่ ไปเนาะ
<laughs> หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด เก้าสิบ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด เก้าสิบ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบแล้วก็ยกแขน
โอเค
หนึ่งสอง
สาม
สาม
หนึ่ง
หนึ่งสองสาม
หนึ่ง
หนึ่ง สอง สาม สี่เทื่อที่ห้าไป อีกรอบดีกว่านะ
ไปต่อเลยค่ะ
ไป หนึ่งสองสามสี่ห้า หนึ่ง สอง สาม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  สี่ ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หนึ่ง สอง ลงมาอีก
ห้า หก
เจ็ด แปด เก้า 10 หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง
หน้าที่แม่อูเพิ่นบ่ได้รอบที่แล้ว
สี่ แต่ที่หาไป โอเค
ต่อเลยค่ะ สักห้ารอบ
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม โอ้ พาไปยิงเต้นเร็วอยู่นะ
เร็วโหลดค่ะ ต้องจังลืม
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หนึ่ง สี่
แม่นบ่ หนึ่ง
อันนี้ก่อน
อ๋อ แม่น
อันนี้ก่อน ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 หนึ่ง สอง สาม สาม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า โอเค
ต่อเลย
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้ 5 6 7 8 9 10 1 2 3 4 Ying จะลงมาแขน 9 10ไปลงตลอด 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 1 2 3 1
ทรงคือนะคะเนี่ย
2 3 4 5 โอเค อีกรอบวะ
ไปต่อค่ะรอบสุดท้ายเนาะ
1 2 3 4 5เพิ่นสอนสเต็ปอื่นอีกอยู่บ่จ๊ะ
2 3 บอค่ะเต็มเดียวเพราะมือนั้นซ้อมมือเดียว
สเต็ปนี้ อืม
มันก็เลยได้สำนัน
เอา
มือหนาก่อน
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10เห็นไหม 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10
เบาๆไปก่อนค่ะ
1
เอาทายมันขึ้นมาก่อน
2 3 วันนี้หอดมือละ
แม่นค่ะ
2
ต้องเป่าเพราะว่าอยากให้
3
มันได้กว่ารอบที่แล้วจักหน่อย
4 5หมุนจ้ะ
เย้
ห้องขึ้นแล้ว
พอละค่ะโอ้เมื่อยเมื่อยค่ะอันนี้น้องดาวอายุเท่าไหร่ค่ะ
23จ้ะ
อันนี้37เนาะจ้ะมันก็ต่างกันเติบอยู่น้องมันก็ลือขึ้นเร็วๆเนาะเฮาก็ใส่เวลาจักหน่อยทาก็ยังบ่ทันได้เป๊ะหรอกค่ะเพราะว่ารื้อฟื้นก่อนเพราะว่ามื้อนี้ก็มาซ้อมมื้อแรกนะคะอยากพอคนงามก็เลยฟ้าวมาค่ะมื้อนี้ มื้อหน้าเราจะมาซ้อมกันอีกนะคะเพราะว่ามื้อนี้บ่ไหวแล้วค่ะเหงื่อแตกเหงื่อแตนแล้วเนาะเอาไว้ส่ำนี้นะคะ
จ้า
ค่ะสุดท้ายนี้ก็ฝากช่องนะคะ หญิงแสงทองฟินแลนด์แล้วก็เพจหญิงแสงทองฟินแลนด์ด้วยนะคะแล้วก็ช่องน้องใหม่น้องดาวนะคะ
น้องดาวแสงทองฟินแลนด์ค่ะ
กะกดไลค์กดแชร์เพิ่นหลายๆค่ะเป็นครอบครัวแสงทองฟินแลนด์นำกันค่ะมือใหม่หัดขับคือกันล่ะค่ะช่วงนี้ <laughs> หรือฝืนเนาะหางเครื่องรุ่นบุกเบิกรุ่นแรกนะคะแล้วก็รุ่นน่าจะซี่หาแล้วล่ะค่ะเพิ่นก็ยังสวยคือเก่านะคะเอาไว้คลิปหน้าพอกันใหม่ค่ะบ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
นาริตาสวัสดีค่ะ
ก็เว้ากันอยู่หนูดาวเขาก็อันนี้หมู่บ้านนี่นะคำคำนั่นเขาก็เมีย
ก็มาเฮือน
อ๋อ
เฮียน
อันนี้อูว่า
หนูดาวโอเคอยู่แม่นบ่ค่ะ
จ้า
หนูดาวคือสิสวยกว่า
ก็บ่สวยเท่าแม่ Ying แล้ว
อันนี้สวยซ้ำแม่
น้องนาริตา
Ying แล้วมันน่ะเออสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
นั่งอีนั่ง เอาแม่ออกมานั่ง
ระวังนาริตะกลัวนะ เห็นไหม
อะไรคะ
กลัว
โอ้ยย่านแม่
กลัว
ย่าน
เอาพี่ย่านลูก
ย่านแม็กย่านแม็ก
เคิน หลานกลัว
เออ
โอ้ย
โอ้ยโอ้ย
เอา ทำไมลูก ทำไมล่ะลูก
ไม่ร้อง
เอาประธานนุ่ม
ไปร้อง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 
เอาถอดนุ่มคือพยาน
ไปไหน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 อ่ะบอก